สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ อ่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้า นี่ครับวันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับนี่ครับ เป็น Nissan Almera นะครับ Nissan Almera ปี 2015 ออโต้ 1.2 นะครับ ลูกค้า นี่ครับทรงสวยๆนะครับ ลูกค้านี่ครับ ทรงสวยๆแต่งมาแบบโหมดสปอร์ตนะครับ ลูกค้านี่ครับ สวยๆเลยสเกิร์ตสปอยเลอร์มีครบ ดูรอบคันนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะครับ บอดี้เดิมบางสนิทนะครับ ลูกค้าน็อตไม่เคยขยับสักตัวมาร์คช็อคอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ครับ สีสวยๆเป็นสีขาวมุกนะครับ ลูกค้า สีสวยๆเลยให้ดูเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ นี่สเกิร์ตหน้าครับ สวยๆครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไฟดีลงดีไลท์ออกหมดนะครับ ลูกค้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกค้านี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ สวยๆเลยครับ ฝากระโปรงครับ สีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับ หลังคาครับเป็นหมอกนะครับ ลูกค้าเพราะว่าผมมาถ่ายตอนเช้า สวยๆเลยกระจก Honda เดิมไอ้นิสสันเดิมทุกบานนะครับ ล้อเป็น S1 5 ก้านขอบ17นะครับ S1 5 ก้านขอบ17นะครับ สวยๆนะครับ ลูกค้า นี่ครับ สวยๆเลยยางดอกล้นๆนะครับ ลูกค้า เอาไปใช้งานคุ้มครับ เซ็นเซอร์ 3 จุดใช้ได้ปกตินะครับ ลูกค้า เซ็นเซอร์ 3 จุดใช้ได้ปกติ โลโก้อยู่ครบนะครับ นี่ครับอเมร่าครับ นี่ครับ ไฟดวงที่ 3 ออกหมดนะครับ ตรงนี้ก็ออกนะครับ ลูกค้าสปอยเลอร์นะครับ ไฟท้ายสวยๆครับ ลูกค้า นี่ครับ ให้ดูเลยสวยๆล้อเป็น S1 ขอบ17นะครับ17 5 ก้านนะครับ สวยๆเลยครับ มุมข้างครับ เป็นติดเป็นโคมดำให้เรียบร้อยนะครับ แต่งเป็นโคมดำนะครับ ดูนะครับ สวยๆเลย เสากลางติดเลสให้เรียบร้อย กันศาสตร์อเมร่านะครับ นี่สวยๆเลยนะครับลูกค้า มือเปิด ติดขอบเลสให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สวยพร้อมใช้ขับมีเสน่ห์แน่นอนครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นระบบถุงลมนะครับ ชอบสูงต่ำ ปรับได้นะครับ ลูกค้า ปรับได้ตามใจชอบนะครับ สูงต่ำนะครับ เป็นระบบถุงลม ทั้งคันนะครับคันนี้เป็นระบบถุงลมทั้งคันนะครับ ขับนิ่มสบายครับลูกค้า นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ดูภายในครับ ดูแผงประตูครับ แผงประตูสวยๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ลูกค้า นี่ครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ให้ดูเลยสวยๆดูบานพับครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ลูกค้า น็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับ ดูเลยครับ บานพับ สวยๆครับ สติกเกอร์ลมยางอยู่ครบครับ บานพับสวยๆครับ ให้ดูเลยครับ ดูเม็ดอาร์คกระดูกงูนะครับ นี่สวยๆครับลูกค้า ไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับ การันตีให้เลย รถไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับ เอาไปพร้อมใช้งานนะครับ เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับ ลูกค้า สีขาวมุกเดิมโรงงานเลย เข้าไม่สนิทเดี๋ยวผมเข้าเดี๋ยวผมเก็บทีหลังนะดูของผู้โดยสารนะครับลูกค้า นี่ครับ ล็อกกันเด็กครับใช้ได้ปกตินะครับลูกค้าล็อกกันเด็กใช้ได้ปกตินะครับ ขอบประตูสวยๆครับลูกค้า บานพับสวยๆเลยให้ดูเลยนะครับ นี่สะอาดกว้างครับ นี่ครับแผงหลังครับสวยๆครับไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดนะครับลูกค้า ชั้นวางแก้วอะไรใช้ได้ครบนะครับนี่อยู่ครบทุกจุดนะครับ สวยสวยสะอาดนะครับลูกค้า นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ออโต้นะครับ นี่แอร์แบ็กคู่หน้านะครับลูกค้า นี่ครับบานพับ สวยๆเลย บานพับสวยๆนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเหรียญบาทอยู่ครบนะครับลูกค้า นี่ครับ บานพับสวยๆครับลูกค้า ดูครับภายในครับ นี่ สวยๆกล้องหน้าหลังมีครบครับหลังคาสวยๆอ่ะดูเดี๋ยวผมพาดูภายในอีกรอบดีกว่านะครับลูกค้าอ่ะนิวแผงประตูครับ นี่ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ เห็นไหมครับมาร์คช็อคยังอยู่ครับน็อตไม่เคยแกะนะครับลูกค้า น็อตไม่เคยแกะสักตัว นี่ครับ สะอาดสะอาดครับลูกค้า แผงประตูสวยๆ ล็อกกันเด็กนะครับปกติใช้ได้ครบนะครับ ดูครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับลูกค้า ดูบานพับครับนี่ พร้อม sub box หนึ่งตัวนะครับ sub box จะอยู่ล่างนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ sub box หนึ่งตัวนะครับเครื่องเสียงก็ พอฟังนะครับลูกค้านุ่มๆเบสหนักๆนะครับ สวยๆครับ เอาไปพร้อมใช้คันนี้ สวยมีเสน่ห์แน่นอนครับลูกค้า อ่ะ ดูนะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ นี่แอร์แบ็กคู่นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวกดถุงลมนะครับเดี๋ยวพาเล่นดูทีหลังนะครับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไปดูกระโปรงท้ายกันนะครับ กระโปรงท้ายครับนี่ ฝากับถังน้ำมันนะครับ คันนี้เติม E 20 91ได้หมดนะครับ E 20 91ได้หมดนะครับลูกค้า นี่ ถังน้ำมันครับ สวยๆใสๆเม็ดอาร์คอยู่ครบไม่เข้าไม่เข้าข้างไม่คว่ำแน่นอนครับ ดูฝาท้ายกันนะครับ นี่ฝาท้ายสวยๆนะครับลูกค้า นี่ครับน็อตไม่ขยับนะครับฝาท้ายครับ น็อตไม่ขยับครับนี่นิกสันเดิมโรงงานนะครับนี่โลโก้อยู่ครบนะครับ นี่ไม่ขยับสักตัวครับดูครับให้ดูเลย น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับวิ่งน้อยด้วยนะครับคันนี้ ดูนะครับเม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบครับ นี่ครับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบครับนี่ครับ ท้ายกว้างๆครับตัวนี้เป็นระบบถุงลมนะครับ ถุงลมใช้งานได้ครบปกติปัดลมใช้งานได้ครบปกติครับ ดูแม่แรงนะครับ แม่แรงยางไหลมีครบยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นดูเลยครับ ดอกล้นๆให้ดูเลยไม่เคยเจาะเคยแก๊สแน่นอนครับคันนี้ นี่ครับปิดเบาๆอยู่ครับ สวยๆเลยนะครับลูกค้า เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งกระโปรงหน้ากันบ้างนะครับ ฝั่งกระโปรงหน้าครับมอกอยู่ครบนะครับฝากระโปรงครับลูกค้า เอนจินเดิมโรงงานเอนจินเดิมโรงงานอยู่ครบครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับลูกค้าไม่เคยขยับเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับให้ดูเลยนี่ แก้มข้างสวยๆครับน็อตไม่ขยับครับดูขาหน้านะครับ ดูขาหน้าสวยๆครับน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับขาหน้าดูเลยลูกค้านี่ สวยๆพร้อมใช้ครับ แก้มข้างครับ น็อตไม่ขยับนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับดูห้องเครื่องครับแห้งๆครับ ตัวนี้เป็นถังดักไอนะครับลูกค้า นี่ถังดักไอลูกค้าเดิมเขาแต่งมานะครับ สวยๆเครื่องนิ่งครับบอกเลยเครื่องนิ่งแอร์เย็นครับ แอร์คันนี้หนาวมีฮีตเตอร์ในตัวนะครับลูกค้าเย็นยันไข่เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวพาฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับ กุญแจจะเป็นรีโมทนะครับลูกค้านี่รีโมทนะครับ แค่เดียวติดครับ เปิดแอร์ไปด้วยเลยนี่ครับ ไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์เพียง 90,000 โลสวยๆครับ ให้ดูเลยนิ่งๆครับ ไม่ไอไม่ควันพัดลมแอร์ทำงานปกตินะครับ นี่ครับดูเสียงพัดลมแอร์เลย นิ่งๆเลยครับ นี่ฝากระโปรงสวยๆ เอาไปพร้อมใช้แน่นอนครับลูกค้า เอาไปพร้อมใช้แน่นอน นี่ครับกระโปรงปิดเบาๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายใน ลูกเล่นภายในกันบ้างนะครับมีอะไรบ้าง นี่ครับ จอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับลูกค้า จอเป็นทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้ปกติเชื่อม Wi-Fi ดูหนังดู YouTube ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ถังเป็นที่วัดลมนะครับตัวนี้เป็นวัดลมอันนี้ เป็นดิจิตอลนะครับจับความเร็วนะครับใช้ได้ปกตินะครับ สวยๆตัวนี้ที่เสียบ USB แล้วก็ AUX นะครับใช้ได้หมดนะครับลูกค้า นี่ครับ นี่ book service อะไรมีครบนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวปรับ sub box นะครับ จะเอานุ่ม แค่ไหนจะเอาทุ้มแค่ไหนจัดได้ให้ได้หมดนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ปรับได้ตามใจชอบนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับลูกค้า เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ไม่เพียง 91,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถ2มือจากป้ายแดงนะครับลูกค้านี่สวยๆเลยนะครับให้ดูเลยไฟในเก๋งเป็นโทนขาวหมดนะครับ เปลี่ยนเป็นโทนขาวหมดนะครับใช้ได้ครบนะครับลูกค้าดูเลยหลังคาสวยๆครับ กล้องหน้าหลังมีให้ครบใช้ได้ครบนะครับ นี่ แซก เสริมให้2ตัวนะครับ อยู่มุมข้างครับนี่ สวยๆเครื่องเสียงนี่นุ่มนุ่มมากครับพอฟังนะครับลูกค้า ให้ดูเลยม่านกันแดดสวยๆมีกระจกนะครับ มีกระจกไอ้ฝั่งนี้ไม่มีกระจกนะครับนี่ใช้ได้ครบนะครับ เดี๋ยวพาดูฝั่งกระจกนะครับ กระจกพับได้ปกตินะครับนี่สองฝั่งนะครับ พับได้ปกตินะครับลูกค้า นี่ ปรับไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับปรับไฟฟ้าฝั่งขวานะครับนี่ ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับใช้ได้ครบนะครับไปฝั่งซ้ายครับ ซ้ายขึ้นลง ซ้ายขวานะครับใช้ได้ครบหมดทุกจุดนะครับ ใช้ได้ครบหมดทุกจุดนะครับ อันนี้เป็นตัว ไอ้ดับอัตโนมัตินะครับเวลาเราติดไฟแดงเครื่องมันจะดับอัตโนมัติแต่คันเร่งมันจะติดนะครับนี่ใช้ได้ปกตินะครับ ไล่ฝ้าหลังใช้ได้ครบครับ พัดลมครับ พัดลมหนาวๆครับเย็นยันไข่ตัวนี้มีฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ในตัวปรับนี้จะเป็นร้อนนะครับมีไอร้อน ลงพื้นลงขา ได้หมดใช้ได้ครบนะครับเกียร์ออโต้ครับนี่ ที่เสียบบุหรี่ต่อกล้องอยู่นะครับใช้ได้ครบนะครับมาดูกระจกไฟฟ้ากันนะครับนี่ กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ เป็นระบบถุงลมนะครับใช้ได้ครบหมดนะครับลูกค้านี่ขึ้นปกตินะครับ สวยๆพร้อมใช้ ช่วงล่างนุ่มๆครับเป็นระบบถุงลมนะครับลูกค้า ให้ดูเลย นี่ สีสวยๆเอาไปพร้อมใช้งานนะครับลูกค้า คราวนี้ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ 165,000 บาทเท่านั้นนะครับ 165,000 บาทถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตดาว 9,000 นะครับดาวเริ่มต้น 9,000 งวดเพียง 3,300 บาทเท่านั้นนะครับ 3,300 บาท72 งวด 3,650 60 งวดนะครับลูกค้านี่ครับออกได้ทั่วไทยไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนเดิมครับผม นี่สวยๆพร้อมใช้ปรับสูงต่ำได้ตามใจชอบเป็นระบบถุงลมนะครับ ถ้าสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ 0934574449 ตามตูมรถบ้านยินดีบริการครับ